วันนี้พาลูกเที่ยวดอลล่าจะพามาที่วัดเล่งเน่ยยี่ที่เยาวราชนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าที่จะเป็นสำหรับคนที่ชงจะเข้าไปไหว้ไทสวยเอียะนะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ที่ 2 ก็คือเข้าสู่การไหว้แก้ปีชงแล้ว ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่คนเยอะมากๆเลยนะสำหรับคนที่ทั้งจะมาแก้ชงแล้วก็จะมาไหว้เสริมดวงด้วย จะเห็นได้ว่าคนจะใส่เสื้อสีแดงกันเยอะมาก นี่คือเป็นตอนกลางวันที่วัดเล่งเน่ยยี่นะ จะเห็นบรรยากาศภายในวัดเนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะเลย เราจะจอดรถไว้ที่ด้านนอกใกล้ๆกับเยาวราชตรงนี้เนี่ยนะ แต่ว่าเราก็จะสามารถเดินเข้ามาไหว้ได้ง่าย ๆ เลย ปีนี้จะไม่มีการจุดธูปเหมือนทุกๆ ปีที่ผ่านมา และการไหว้เนี่ยก็จะไหว้แค่จุดเดียวเท่านั้น ทางเข้าจะสามารถซื้อของไหว้ แล้วก็สำหรับคนที่จะมาขอพรและคนที่จะมาแก้ปีชงได้เลย นี่เป็นบรรยากาศทางเข้าวัด